ปัญหาของแนนนะคะก็คือเป็นคนที่มีตาสองชั้นอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นคนที่ดูเหมือนง่วงนอนอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็เลยเข้ามาให้คุณหมอแบบจัดชั้นตาให้ใหม่อยากแบบกลมโตสวยขึ้นค่ะ
วันนี้มีแบบให้คุณหมอดูไหมคะ
มีค่ะ มีแบบให้คุณหมอดูด้วย
อยากได้สายไหนคะวันนี้สายวกสายฟ้า
อยากได้ใส่หวานค่ะ
อ๋อ พี่แนนรู้จัก Doctor Garn ได้ยังไงคะ
ติดตามในเฟซค่ะ ติดตามมานานแล้วหลายปีแล้วค่ะ จะทำนานแล้วแต่ว่ามีคนทักตลอดว่าแบบตาเราสวยแล้วนะ ตาสองชั้นแล้วนะ แต่ว่ามันพอยิ่งโตขึ้นนะคะ มันก็ยิ่งดูเหมือนแบบง่วงนอนอะถึงจะสองชั้นแต่ตาปรือตาง่วงนอนตลอดเวลา แล้วก็เป็นคนที่ออกงานบ่อย แต่งหน้าบ่อย แต่พอแต่งมาติดตาขนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไม่ได้เลยตาเล็กมาก ก็เดี๋ยวรอชมนะคะว่าพอแนนทำเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็อาจจะมีแบบบวมๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ตัดใหม่นะคะ